สวัสดีค่ะ วันนี้ตลาดรถมือสองรวมรถยนต์จะเสนอนะคะรถหรูพรีเมียมนะคะสำหรับเบนซ์นะคะเบนซ์ตัว E 300คันนี้เลยนะคะ จริงๆก็คันนั้นคู่กันก็เป็น E 200นะคะแต่ว่าอันนี้เป็น E 300นะคะไฮเทค เป็น BlueTEC Hybrid นะคะ ตัวนี้ก็ใช้น้ำมันดีเซลร่วมกับ เป็นไฮบริดนะคะ ก็คันนี้นะคะคันนี้ก็ปี 2017 นะคะสี 2017 นะคะสต็อกมาใหม่นะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ที่ทางตลาดรถมือสองจะรีวิวนะคะ จะรีวิวถ่ายคลิปทั่วทั้งคันทั้งภายนอกภายในให้ดูนะคะ เป็นคร่าวๆนะคะ ว่าสำหรับงานวันนี้เนาะ คันนี้นะคะ เป็นรุ่นนะคะ รุ่นโฉมนะคะ W212 Exclusive นะคะ เป็น BlueTEC Hybrid นะเกียร์โต้ปี 2017 นะคะ สีดำมันบาวนะคะสีดำมันวาวนะคะ ตัว E 300นะคะ เครื่อง CC ก็ 2,100 CC นะคะ ตัวนี้เป็นพิเศษตรงไหนรู้ไหมพิเศษตรงจุดไคลแม็กของเขาก็สำหรับปี 17 คันนี้นะคะ ไมล์น้อยมากนะคะ ไมล์ติดรถมาคือน้อยมาก ไมล์แท้นะคะ ปี 17 คันนี้ไมล์แท้ติดรถมาเนี่ย 73,880 กิโลเมตรนะคะ 73,880 กิโลเมตรนะคะ ไมล์แท้ไมล์จริงไมล์มาเดิมเจ้าของเดิมใช้นะคะ ก็ได้ความสดความเดิมนะคะ มากเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คันนี้ออกศูนย์ BENZ THAILAND นะคะ ศูนย์ BENZ THAILAND นะคะ ตัวนี้ประวัตินะคะ ประวัติเก่าดั้งเดิมรถมือเดียวออกห้างนะคะ คันนี้ก็ประวัติการใช้งานมาดูแลดีเรียบร้อยมากนะคะ ก็คือเปลี่ยนถ่ายมันน้ำมันเครื่องมันทะเนนี่คือเจ้าของเดิมเขาดูแลมาอย่างดีนะคะ แล้วก็เช็คประวัติตั้งแต่ก่อนซื้อข้าวเลยนะคะ เช็ค ยันป้ายแดงเลยนะไม่มีประวัติอุบัติเหตุ ไม่มีประวัติหนักใดๆเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะ ดีเซลไฮบริดนะคะ ขนาด 2.1 2,100 ลิตรนะคะ ก็ประมาณนี้ 2.1 ลิตร ทางฝ่ายโฆษณาไว้นะ ให้ไว้นะคะ เครื่องยนต์นะคะ ตัวเครื่องยนต์ระบบ ปุ่ม start stop นะคะ เครื่องเดินเงียบมากนะคะสำหรับคันนี้เดินเงียบมากนะคะ ก็อันนี้ภายในนะ เดี๋ยวไม่ได้เอากุญแจมาเปิดให้เลยนะคะ เดี๋ยวเอากุญแจมาเปิดให้ก่อนสำหรับ คันนี้นะคะคันนี้นะคะสำหรับเบนซ์คันนี้นะคะ ปี 2017 คันนี้นะคะE 300 W212 Exclusive นะคะ BlueTEC Hybrid เกียร์โต้ปี 2017 นะคะ ไมล์น้อยๆไมล์ 73,880 กิโลเมตรนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ 7 สปีดนะคะ เกียร์ 7 สปีดนะคะ ศูนย์รถ ออกศูนย์ BENZ THAILAND นะคะ ศูนย์ BENZ THAILAND นะคะ พลังงานใช้นะคะ พลังงานใช้ดีเซลไฮบริดนะคะ ขนาด 2.1 ลิตรนะคะ ของระบบ รองรับน้ำมันดีเซลนะคะ ปุ่ม start stop นะคะ ภายในเดินเงียบนะคะ เดินเงียบมากนะ ม่านหลังนะคะม่านหลังบังแดดประตูหลังซ้ายขวานะคะเป็นระบบไฟฟ้านะ เพิ่มแสงสว่างเวลาขณะเข้าโค้งนะคะอันนี้อัตราการกินน้ำมันนะคะตัวนี้กินน้ำมันกินน้อยมากนะคะกินน้ำมันนะคะเฉลี่ยนะคะเฉลี่ยทำความเร็วนะคะก็คือประมาณนะคะอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันก็อยู่ประมาณ18กิโลนะคะทับลิตร18กิโลต่อลิตรนะคะประหยัดมากประหยัดมากๆนะสำหรับคันนี้นะ หาข้อมูลรถก่อนนะคะข้อมูลรถอ่านให้ฟังก่อนนะข้อมูลรถ ตัวนี้นะคะ ระบบการสะเทือนนะคะก็คือได้โครงสร้างของตัวรถการสะเทือนนะคะขับละมุนนะ ระบบมัลติมีเดียนะคะ ควบคุมระบบควบคุมต่างๆนะคะออนไลน์ได้นะคะ ทำงานด้วยวิทยุนะคะ วิทยุ DVD สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตพร้อมนะคะ cruise control ต่างๆรองรับ navigator นำทางโอเคนะคะสเปครถ แจ่มมากนะคะคือได้ความสดและเดิมนะคะ สำหรับคันนี้นะปี 2017 E 300 ไมล์น้อยมากนะคะ E 300คันนี้ไมล์น้อยมากนะคะ BlueTEC Hybrid ก็นี่ค่ะปุ่ม Start Stop ทีนี้เราข้อมูลรถพวกทั่วไปเราก็โอเคนะคะเท่าที่ฝ่ายโฆษณาเขาส่งมาให้ทีม ถ่ายทอดข้อมูลนะคะจริงๆแล้วก็ <laughs> อ่านติดๆขัดๆนะคะเพราะรถมันก็เยอะมากแล้วหลากหลายรุ่นนะคะแต่ว่าเอาเป็นแผนว่านะคะ ปี 2017 นะคะนี้นะคะ E 300นะคะไมล์ 70,000 กว่าไมล์ 70,000 กว่ากิโลเมตรนะ ที่นี่มีนะคะตลาดรถมือสองนะคะจอดกรุงเทพบางแคนะคะทำฟรีดาวได้นะคะฟรีดาวได้นะคะราคาตั้งเบาๆนะคะตั้งเบาๆอยู่ที่ 1,190,000 บาท ปุ่ม start stop นะคะไม่ นี่ภายในนะ ราคารถตั้งอยู่ที่นะคะ 1,190,000 บาท เดี๋ยวเราจะได้ความแบบ คือทั้งคันแทบคือมัน ไร้ตำหนิไร้ริ้วรอยนะคะนี่คือภายในรถนะคะ มาถ่ายให้ดูคลิปนะคะ ว่ารถจอดนะคะจริงๆมันก็จอดอยู่เต็มหน้ากระดานนี่แหละแล้วก็เอาคันนี้ก่อนกันแล้วกันนะคะ เบนซ์หรูคันนี้นะปี 2017 E 300นะคะ เบาะไม่ช้ำเลยเบาะไม่มีช้ำเลยนะคะเบาะนี่คือสว่าง สะอาดสะอ้านนะคะ นี่เบาะนะคะ โอเค ก็นะคะเอาเป็นแผนว่านะคะตัวนี้สเปครุ่นนี้นะคะตลาดรถมือสองเรามี E 300นะคะ BlueTEC Hybrid นะคะตัวนี้เป็น Exclusive โฉมเขานะคะ W212 นะคะไมล์น้อย 70,000 กิโลเมตรราคาอยู่ที่เสนอขายนะคะทางเต็นท์เขาเสนอขายอยู่ที่ 1,190,000 บาทนะคะ ฟรีดาวได้เลยนะรองรับดอกเบี้ยพิเศษนะคะ การผ่อนเฉลี่ยอยู่ประมาณ หมื่นปลายๆนะคะ6 ปีนะคะ อันนี้ก็ ถือว่าได้ความสดของตัวรถมากนะคะความสดมากนะคะคันนี้นะคะ ตกหล่นยังไงก็ขออภัยนะคะเพราะว่าเรา guideline เราเสนอเป็นชิ้นงานนะคะชิ้นงานของว่า คันนี้ตัวนี้รุ่นนี้นะคะ จอดคู่กันก็เป็น S500e นะคะตัวนี้ body ใหญ่ slope ยาวสวยอลังการนะคะแต่ว่าตัวนี้เป็น E300 BLUETEC Hybrid นะคะแล้วก็ จะได้ความใสวิ่งวิ่งเลยนะคะสีดำมันวาวนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสักคันเป็นหนึ่งทางเลือกนะคะ ไฟแนนซ์นั่งประจำเต็นท์ตลอดเวลานะคะตัวนี้สำนักงานเขาใหญ่นะตลาดรถมือสองอะเต็นท์เขาใหญ่นะ มีไฟแนนซ์นั่ง standby รองรับดอกเบี้ยพิเศษพิเศษนะคะ มาก็ทักทายทีมขายของเราได้เลยนะชื่อคุณตันหยงนะทำงานตลอดเวลาตั้งแต่เวลา3 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นนะคะ standby เลยนะคะที่เต็นท์นะคะ สามารถนัดลองขับรถได้นะคะ แล้วก็ดูแลกันดุจ ญาตินะคะดุจพี่ดุจน้องนะคะแวะมาเยี่ยมมาเยียนกันก็ถือว่าเป็นพระคุณอย่างหลากหลายเลยนะคะ นี่นะ ท้ายรถนะคะท้ายรถก็เห็นจะเป็นแบบ นี้ค่ะ E300 นะคะ ไฟเรียงแสงนะคะตัวนี้ก็คือไฟ สวยงาม สีเนี่ยนี่ จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ กล้องมองหลังนะคะไอ้ที่ว่าจุด มีจุดบอกตำแหน่งกล้องนะคะที่ว่ามองหลังนะมี4จุดนะ BlueTEC Hybrid เลยนะคะนี่ BlueTEC Hybrid เปิดท้ายก่อน แล้วเปิดท้ายก็จะเห็นความกว้างนะคะกว้างเลย ตัวนี้นะคะการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอยู่ประมาณ18กิโลต่อลิตร กับ body ใหญ่ๆเนี่ยคือประหยัดเลยอะได้ความประหยัดเลยเป็นหลักๆเลยนะคะ วิ่งทางใกล้ๆเนี่ยโอ้โหละมุนนะละมุนเลยนะมุนละมุนละไมนะคะ ด้านท้ายก็โล่งกว้างนะคะน็อตทุกตัวไม่มีรอยขยับเลยสวยนะคะสวยงามนะคะ ก็ จอดเคียงข้างกันก็โซนดำนะคะเบนซ์บีเอ็มรอบๆคันนี้นะคะก็อาศัยว่าเราขายความสดของรถก็แล้วกันนะ แล้วก็ ปิดตัวนี้ ลงแล้วนะคะลงแล้วปึ๊บ ท่านใดที่มองหาเบนซ์หรู BM เบนซ์ BM นะคะก็ฝากไว้สักคันนะคะว่าคันนี้E300 นะคะ BlueTEC Hybrid ปี 2017 นะคะ Exclusive นะคะไมล์ 70,000 กิโลเมตรราคาสามารถทำฟรีดาวน์ได้อยู่ที่ 1,190,000 บาท ฝากไว้คันนี้เลยนะคะ เราขายความสดของรถ ทีมรีวิวไม่เก่งไม่เป็นไร <laughs> แต่คุณภาพของรถเนี่ย คือจับต้องได้นะคะจับต้องได้นะคะสเปครถนี่ก็คือมีเล่มทะเบียนรถทุกคันไม่มีพันธะผูกพันนะคะสามารถซื้อสดโอนได้เลย ไม่มีพันธะผูกพันคือซื้อสดโอนได้โอนให้ถ้าซื้อสดเราโอนให้นะคะ ที่นี่บริการโอนให้ฟรีนะคะก็เป็นความ ใจดีนะคะหรือเป็นความกฎกติกาที่เขาจะดูแลลูกค้านะคะที่นี่นะคะก็ สามารถเรียกเล่นได้ถ้าจัดไฟแนนซ์ก็พร้อมทำงาน standby ที่เต็นท์ได้เลยนะคะ ฟรีดาวน์ได้ดอกเบี้ยรองรับดอกเบี้ย 2.79% นะคะขึ้นไปนะคะดอกเบี้ยนะคะ เราไม่มีซับดอกเบี้ยนะคะที่นี่เป็นดอกเบี้ยพื้นฐานทางไฟแนนซ์มีตารางให้ดูนะคะตารางดอกเบี้ยทางไฟแนนซ์ให้ดูทุกธนาคารนะคะ เราไม่มีซับดอกเบี้ยไม่มีเล่นดอกเบี้ยนะคะก็คือจะเป็นความสดๆระหว่างไฟแนนซ์กับลูกค้านะคะ คันนี้ มิตินะคะตัวนี้ล้อนะคะล้อยางมิชลินยางล้อไม่ได้แว็กเราก็เห็นความสดของรถกันแล้วกันสดมากไม่ได้แว็กล้อนะคะเห็นไหม แว็กไม่ได้แว็กน้ำมันนะคะ ยางปี19นะคะขอบเท่าไหร่ ยางปี19ยางปี19นะคะขอบ18นะคะ ปี19ขอบ18นะคะยาง โอเค อันนี้เปิดทั้งประตูทั้งสี่ด้านนะคะ เราจะเห็นภายในคือ ชัดเจนเลยนะคะคือ สะอาดแวววาวนะคะคือมีความแบบเขาเรียกว่า สว่างออร่านะคะ ประมาณนี้ เอกสารในการเช่าซื้อนะคะเอกสารการเช่าซื้อก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ตามเนื้อหาอาชีพนะคะโครงสร้างเดี๋ยว ทีมรีวิวจะให้เอกสารไว้ท้ายคลิปนะคะ ผู้ประกอบการ ในรูปแบบบริษัทนะคะแล้วก็พนักงานนะคะ หรือเป็นเจ้าของ รับเหมา ต่างๆนะคะ เอกสารจะให้ไว้ท้ายคลิปนะคะยังไงก็ติดตามเนื้อหาเอกสารตามอาชีพที่จะเช่าซื้อนะคะ จัดเป็นง่ายๆนะคะไม่ยุ่งยากนะคะอนุมัติไวนะคะก็เพียงแต่ โทรมาทักทายนะคะทีมขายของเรานะคะคุณตันหยงอ่ะก็สามารถ จะบอกได้นะว่าทิศทางเอกสารไปทางไหนนะคะ อย่างคันนี้พิเศษได้ความสดปีใหม่ไม่น้อยนะคะ สีดำมันดำวาวนะคะคือ รถแทบจะไม่ได้ทำอะไรนะมาก็ล้างๆแล้วก็ หมายถึงว่าชงสินค้าขึ้นเพจขึ้นเว็บขึ้น YouTube นะคะเพื่อเสนอให้ลูกค้าได้พบได้เจอเนื้อคู่ไวๆนะคะเพื่อจะ ได้จับจองนะคะ ไปใช้งานหรือ <laughs> ไปดูแลกันต่อช่วงนะคะ <laughs> สินค้าเขาดีแล้วก็คุยด้วยความภาคภูมิใจนะคะว่าแน่นมากเดิมมากนะคะประมาณนี้ ไงก็นัดหมายทีมขายมาลองขับรถได้นะคะชื่อคุณตันหยงนะคะ รถจอดอยู่กรุงเทพเขตบางแคนะคะเขตบางแคนะคะ ไฟด้านหน้ารถ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูดีกว่าเนาะ จริงๆอ่ะสเปคตัวนี้มันเป็นความที่ได้ความสดเลยเราก็เลยดู อธิบายแต่ เขาเรียกว่าอะไรอะสต็อกสินค้านะคะเพราะรถมันเยอะน่ะ ก็เลย เราไม่ได้โม process ที่ว่าจะเอาความ อยู่ตรงไหน เขาเรียกว่าอะไรนะจะเอาที่ว่าเหมือนแบบ ความละเอียดของ โมเดลการผลิตต่างๆหรือว่าชิ้นส่วน ตกแต่งต่างๆนะคะ แล้วก็เพียงแต่บอก guideline ว่า เวิร์กนี่ค่ะเวิร์ก BM เบนซ์นะคะ มันหลากหลายรถเนี่ยก็เลย ประมวลงานว่านะคะคันนี้ ปี 2017 คันนี้สินค้ามีได้ความสดเดิมนะคะสเปคเขา โอเคเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูเครื่องไม่แว็กนะคะไม่ได้แว็กน้ำมันเลย เราให้ดูข้อแรกสักชุด รอย mark ครบช็อต ไม่มีรอยน็อตขยับนะคะน็อตไม่มีขยับนะ ไป mark ยังอยู่ครบเลย นี่ค่ะ อันนี้ภายในห้องเครื่องนะคะเครื่องเนี่ยยังน็อตทุกตัวไม่มีแหลบรอยขยับเลยอ่ะไม่มีแบบคือสาดสีละอองละอองค่ะ เนี่ยเป๊ะมากเลยนะคะเนี่ยเป๊ะมากเลยนะคะ คือได้ความแบบเสน่ห์อ่ะคือมีเสน่ห์มากมากเลยนะคะ จริงๆ คนที่หมายถึงว่าเขาติดตามหรือว่าคนที่เขารู้สเปครถอ่ะเขาจะรู้ว่าสินค้าดีมากเลยนะ คันนี้เขาดีมากๆเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยสักคันนะคะเป็นหนึ่งทางเลือกสำหรับ E300 ปี 2017 เกียร์โต้เครื่อง 2.1 cc นะคะ ไมล์ 73,880 กิโลเมตรราคาอยู่ที่ 1,190,000 บาท สดเดิมนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะเดิมทั้งคันหน้าจดท้ายนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสักคันนะคะมีญาติบอกญาติมีพี่บอกพี่นะคะก็ทักทายทีมขายนะคะให้เบอร์ไว้ท้ายคลิปเพื่อมาลองขับรถนะคะ รถจอดอยู่กรุงเทพเขตบางแคนะคะก็ฝากไว้ด้วยสักคันเป็นหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับรถหรูพรีเมียมเกรด A บวกบวกคันนี้นะคะ ของเราไม่ต้องบิ้วอ่ะคือได้คือรถสวยอ่ะไม่บิ้วเลยนะคะเห็นไหมจะมีโครงสร้างเดิมๆเขาอยู่ มากเลยนะมากเลยเดิมมากเลยนะคะ รอบคันเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ